สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้ออกมาข้างนอกบ้านนะคะ วันนี้ เรา อันนี้ที่นี่เราไม่เคยมานะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่า ที่นี่ที่ไหนอะ หลับอ่ะทุกคน หลับกว่าจะมาถึงอันนี้ไม่รู้ที่ไหนนะน่าจะยายแย้มนะคะ มีแมคโคร2คันค่ะ แต่ว่ารถดัมกี่คันไม่รู้ แต่วันนี้นะคะ ทุกคนเราไม่ได้มาดูรถอย่างเดียว ไม่ได้มาดูงานอย่างเดียวนะคะ วันนี้เรามี แจ็คพอตนะคะ ทุกคน ก็คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เห็นคันนั้นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้คือที่เขาเทตรงนี้นะคะ ทุกคน
มาจากทางไหน มาจากหน้างานอันนู้นเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนนี่ที่มิ่งบอกก็คือนี่นะคะ พี่ออยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ ขับรถดำนะคะ นี่โรบอคอปนะคะ ทุกคน ยอดเลย
อันนี้ไลฟ์สดหรือว่า
ถ่ายคลิปค่ะพี่
อ๋อ ทำยูทูบใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่อู้พี่สวยจัง พี่ขับนานยังคะ พี่
ขับนานยังเหรอ ขับ ประมาณ4 ปี
4 ปีโอ
3-4 ปีประมาณนั้น
้
แต่พี่ไม่ค่อยได้ขับไง พี่จะขับแค่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
อ๋ออันนี้คือหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้คือเสาร์อาทิตย์พี่ไม่ได้ไปทำงานพี่ก็มาขับ
อ๋อ
ถ้าวันปกติพี่ก็ อยู่อนามัยพี่ทำงาน พี่เป็นนักวิชาการอยู่อนามัย
พี่ อ๋อ ค่ะค่ะ ดีเลย อันนี้คือพี่หยุดใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้พี่อยู่เสาร์อาทิตย์
แล้วพี่ค่ะ อ๋อ อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ไง
ใช่
หนูมาตรงพอดีเลย <laughs> อันนี้หนูก็มาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ
กว่าจะได้มา วันหยุด
เรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรียนอยู่ อุเท
วันนี้มันที่เทมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อ๋อ
แต่วันฝนตก
วันนี้ไม่ตก
ค่อนข้างที่จะลำบาก
ขับสบายเลยวันนี้ <laughs> พี่ออยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
30ค่ะ
30อู้30ยังแจ๋วอยู่ <laughs> ตอนนี้ยัง30ยังแจ๋วอยู่เลย
30แล้ว
ขี่ไม่ไกลค่ะ วันนี้พี่ออยบอกว่าสบาย <laughs>
วันนี้รถไม่ค่อยเยอะ มันไม่ค่อยเกะกะกันเท่าไหร่
อ๋อค่ะ พี่ออยก็จะมาขับแค่วันหยุดแค่นั้นนะคะทุกคน วันนี้มิ่งก็หยุดก็เลยได้มาเจอกันด้วย
น่าจะมาตั้งแต่ เมื่อวานก่อนนะรถเยอะมากอะหกล้ออะมาหลายคันมาก
อันนี้ถือว่าน้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้หายไปประมาณ4 คัน5 คัน
อ๋อ รถจากแถวนี้ใช่ไหมหรือว่า
นั่นแหละรถฝั่งทางบ้านพี่อะบ้านที่อยู่ติดติดนางรองอะ
อ๋อ แต่นี่บางคันก็ไม่เคยเห็นเลย สวยทั้งเก่งนะคะทุกคน สุดยอดเลย
สวยไม่เท่าคนถ่ายคลิปค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ พี่ทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้จันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์นี่ก็มาอยู่บอล
โอ้ไม่ได้หยุดเลย
ไม่รู้จะไปไหนด้วยแหละ
ขยันจัง อ๋อ พี่ก็บอกว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะคะ ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเนาะ
ต้องหาอะไรท
นี่ก็ดีนะ <laughs> นี่ว่าก็มาเลยมาขับรถนะคะ นี่ว่าดีเหมือนกันนะ ที่เขาขยัน ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมพี่
ำใช่
ทำทุกวัน
หาเรื่องทำไปเรื่อยๆไม่รู้จะหยุดอยู่บ้านเฉยๆทำไม
อ๋อ ดีจัง ถ้ามิ่งต้องมีวันหยุดสักหนึ่งวัน <laughs> กว่าจะได้แบบนี้
พยายามนะ แต่แบบ มันจำไม่ได้อ่ะมือกับสมองอ่ะมันไม่ไป
พี่ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆสิพี่ถ้าพี่ขับไม่โครอย่างนี้คือจ้าบเลยพี่
โอ้โห เอาจริงอยากลองหัดนะแต่แบบว่าก็ขับเดินหน้าถอยหลัง เดินยังเดินแบบ ยังเดินลำบากเลย
อยากเห็นพี่ขับจัง เฮ้ยคันนี้สีเหลือง
เดินยังเดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินแบบ
อ๋อแสดงว่าพี่เคยขับมาแล้ว บ้างใช่ไหมคะ
เดินอย่างเงี้ยกึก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 
หรือว่า อ๋อ <laughs> เดินกึกกึก
เดินไม่เป็นอ่ะเดินแบบกึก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 ไปโอ้ยพอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลิก
อ่า เข้าใจเลยเห็นภาพเลย โอ้ยวันนี้มี200 PC 200สองคันเลยค่ะทุกคน ขับทั้งวัน
งามมาก
อันนี้ ซับอุไรนี่ทีมงานพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อทีมงานพี่ออยคือซับอุไรนะคะทุกคน
เนี้ยโอ้ยขี้เกียจแต่ว่ามาหกล้อนี่ตื่นตั้งแต่6 โมง
เฮ้ยมันแตกต่าง
แตกต่างมาก
ความชอบไหมคะความชอบ
มันไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดันอะไรนะ
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะว่ากล้องมิ่งเวลาถ่ายรูปอะว่าเวลาถ่ายวิดีโอมันถ่ายรูปได้นะคะ ล้ำไปอีก เขินจัง
รถไถไม่วิ่งผ่าน
โดดเป็นกบเลยโอ้
รถอะจะอยู่ได้ทั้งวัน
โอเคทุกคนคุยกันสนุกมากทุกคนพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ ทีมงานเรานะคะทีมงานธนบุรีค่ะ มาได้นะทุกคนอันนี้รถคันใหม่นะคะอยู่ไปเนาะ นี่ก็มาทำงานที่เดียวกันนะทุกคน นี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่งมาได้ครับด้วยค่ะ งั้นวิ่งลงแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็ อาจจะถ่ายอยู่นิดนึงนะคะทุกคนคุยนอกเรื่องกันเยอะมากนะคะพี่เขาน่ารักสุดๆเลย แบบ อย่างนี้เลย very good สุดๆเลยอะค่ะ น่ารักมากเลยเก่งด้วยขยันด้วย อย่างนี้เลยค่ะยกนิ้วให้เลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เขาก็ทำงานส่วนตัวของเขานะคะแล้วก็ เสาร์อาทิตย์เวลาว่างเนี่ยเขาจะไม่หยุดเลยนะทุกคนเขาจะมาที่นี่นะคะเขาจะมาขับรถช่วยคุณพ่อนะคะ เฮ้ยดีเหมือนกัน นี่ก็เคยทำนะแต่ว่า ไม่ได้ช่วย แบบว่าขับรถนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตอนนั้นยัง14อยู่เลย อายุ14เลยค่ะ อันนี้ ก็เวโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย